สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านดิฉันมินตราและทีมงานอัศจรรย์บำเพ็ญกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะในช่วงมินตราตอบคำถามธรรมะมีคนสงสัยและถามคำถามนี้เยอะมากว่าสวดคาถาเงินล้านเกิดปาฏิหาริย์ได้จริงหรือสวดแล้วปลดหนี้มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันได้จริงหรือคาถาเงินล้านนี้เป็นอีกบทคาถาหนึ่งที่คนหันมาสนใจสวดกันเป็นอย่างมากในยุคนี้เพราะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจวิกฤตทั่วโลกพี่น้องชาวไทยเราก็ตกทุกข์ได้ยากกันมากคาถาเงินล้านเป็นคาถาของพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงอุทัยธานีหลวงพ่อท่านนำมาเผยแพร่ให้แก่ลูกหลานชาวไทยเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาด้านการเงินถือเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากมินตราขอตอบคำถามนี้นะคะว่าสวดคาถาเงินล้านแล้วมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริงแบบเหลือเชื่อก็มีมากมายเห็นผลกันมานักต่อนักแล้วมีผู้ฟังมากมายเข้ามาเขียนคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์จริงๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาลงในคลิปสวดมนต์ของช่องอัศจรรย์บำเพ็ญเกือบทุกวันเลยค่ะทีมงานเราได้คัดเลือกประสบการณ์เรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงๆบางส่วนจากคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาของจริงเกิดจริงนี่ล่ะค่ะจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้าคุณสวดคาถาเงินล้านด้วยจิตศรัทธาตั้งใจจริงจังความมหัศจรรย์ของคาถาเงินล้านจะเกิดขึ้นกับคุณดังประสบการณ์ตัวอย่างที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาต่อไปนี้ค่ะ รายแรกคุณอิสรีค่ะเพิ่งเริ่มสวดก็รับโชคฟลุกฟลุกไปแล้วนะคะเธอเขียนมาว่าเริ่มหัดสวดเก้าจบถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆจากที่เมื่อก่อนไม่เคยถูกเลยจะเริ่มสวดหนึ่งร้อยแปดจบเพื่อได้รับโชคก้อนใหญ่ๆบ้างสาธุสาธุสาธุค่ะคุณอิสรีคะมินตราขอเอาใจช่วยค่ะถ้าคุณสวดหนึ่งร้อยแปดจบสม่ำเสมอในไม่ช้าจะเพิ่มพลังความฟลุกอาจโดนรางวัลใหญ่ๆได้นะคะสาธุค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูผู้โชคดีถูกหวยทุกงวดเขาทำกันยังไงนะคุณอัมพรเผยเคล็ดลับว่าถูกหวยทุกงวดค่ะนั่งสมาธิสวดคาถาเงินล้านมินตราขอเสริมว่าคุณอัมพรทำได้ถูกเคล็ดวิธีโดยการสวดคาถาเงินล้านและนั่งสมาธิซึ่งเป็นหนึ่งในเคล็ดวิธีการสวดคาถาเงินล้านที่มินตราได้จัดทำคลิปไว้ให้ถึงสามคลิปลองไปเปิดฟังดูได้จากช่อง YouTube อัศจรรย์บำเพ็ญนะคะ ต่อไปคุณวรรณา ชีวิตดีขึ้นมากเลยมีกำลังใจสวดมากขึ้นได้เล่ามาว่าสวดคาถาเงินล้านได้ทุกวันชีวิตดีขึ้นรวมการเงินดีขึ้นค่ะมีโชคลาภไม่ขาดสายหนูจะสวดทุกวันวันละสามสิบจบค่ะฟังดูแล้วน่าปลื้มใจมากนะคะน้องวรรณาคิดดีปฏิบัติดีมากแล้วค่ะมาถูกทางแล้วขอให้สมหวังทุกประการสาธุ รายต่อไปคุณรุจาภาค่ะสวดได้ผลจนได้เงินล้านโอ้โห มาดูคอมเมนต์กันเลยค่ะว่าเธอเขียนว่ายังไงสาธุค่ะพอได้มาฟังคลิปนี้ก็นึกย้อนหลังไปตอนนั้นสวดคาถานี้ทุกๆวันพระยอดขายของดีจนมีเงินล้านในบัญชีจริงๆค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะคุณรุจาภาคะคุณได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ต้องรอเงินหวยรวยเบอร์แค่สวดคาถาเงินล้านทำให้ขายของดีมีเงินเป็นล้านได้ค่ะสมกับชื่อคาถาเงินล้าน เรามาดูตัวอย่างเรื่องการปลดหนี้แบบปาฏิหาริย์บ้างนะคะคุณจิตติมาเขียนมาว่าเครียดเรื่องเงินสวดได้ห้าวันได้เงินมาปลดหนี้เลยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะขอให้ข้าพเจ้ามีเงินเข้ามาไม่ขาดขอให้ข้าพเจ้ามีเงินส่งให้ลูกเรียนหนังสือขอให้ข้าพเจ้ามีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยเถินคุณจิตติมาคะนี่แค่สวดได้ห้าวันยังปลดหนี้ได้ถ้าคุณสวดทุกวันอย่างตั้งใจมีหวังร่ำรวยแน่นอนค่ะมินตราขอตั้งจิตอธิษฐานให้ท่านเจ้าของคาถาทุกๆพระองค์ดลบันดาลให้คุณจิตติมาสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีนั้นมีอานุภาพบุญสูงมากประกอบกับการสวดคาถาเงินล้านอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลให้คุณได้รับผลสมความปรารถนาค่ะ เรามาดูเรื่องได้เงินแบบไม่คาดคิดแบบไม่ขาดสายคุณนงลักษณ์เล่ามาว่าสวดสามสิบจบตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีแต่เรื่องดีๆได้เงินโดยไม่คาดคิดพอเงินจะหมดเดี๋ยวก็มีมาใหม่ก่อนสวดต้องอาราธนาศีลนึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ปานคุณนงลักษณ์คะคุณทำถูกเคล็ดวิธีคาถาเงินล้านจึงได้เงินไหลมาเทมาแบบไม่คาดคิดคุณพบความมหัศจรรย์ของคาถาค่ะขอให้ตั้งใจสวดต่อไปไม่แน่ลาภก้อนใหญ่อาจลอยมาหาคุณค่ะสาธุ คุณรัชชาสวดได้ผลปาฏิหาริย์เร็วมากได้เงินแบบนึกไม่ถึงมาดูกันสิว่าน้องเขาสวดกันกี่จบเอ่ยเพิ่งสวดได้สามวันวันละร้อยแปดจบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันเลยวันนี้ก็เช่นกันได้เงินแบบไม่คาดคิดคุณรัชชาคะสวดวันละร้อยแปดจบมีกำลังใจสูงมากค่ะขอให้ทำต่อไปคุณได้สัมผัสปาฏิหาริย์ของพระคาถาแล้วค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายคุณมินีได้โชคลาภจากเรื่องงานจนซื้อบ้านได้เล่ามาว่าเพิ่งเริ่มสวดมาสักพักค่ะได้ทำงานเรื่อยๆมีเงินเข้ามาเรื่อยๆและได้กู้ซื้อบ้านผ่านได้ตอนนี้เริ่มเอาเงินเก็บมาใช้ซื้อของเข้าบ้านแล้วต่อไปต้องสวดสามสิบจบขึ้นไปแล้วค่ะสาธุด้วยค่ะมินตราขอแสดงความดีใจกับบ้านใหม่ของคุณมินีนะคะขอให้ตั้งใจสวดคาถาเงินล้านอย่างจริงจังในไม่ช้าเงินอาจเข้ามาทุกทิศทางช่วยใช้หนี้บ้านให้หมดไวๆค่ะสาธุ นี่แค่เป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยที่เลือกมาเป็นตัวอย่างเพื่อยืนยันคำตอบว่าการสวดคาถาเงินล้านมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริงค่ะขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ปาฏิหาริย์คุณคือบุคคลตัวอย่างและกำลังใจให้กับอีกหลายๆคนที่รอคอยให้พระคาถาส่งผลเช่นกันค่ะถ้าคุณสวดคาถาเงินล้านแล้วยังไม่เห็นผลอาจยังทำไม่ถูกเคล็ดวิธีค่ะมินตราขอแนะนำให้ไปฟังเคล็ดวิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลจริงมีทั้งหมดสามคลิปค่ะได้ลิงก์ให้ไว้ข้างล่างแล้วและถ้าคุณเริ่มสวดหรือชอบสวดตามไปกับ YouTube ทีมงานได้ลิงก์คลิปสวดคาถาเงินล้าน เก้า จบ สามสิบ จบและ หนึ่งร้อยแปด จบไว้ให้ข้างล่างแล้วค่ะถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับคาถาเงินล้านหรือคาถาอื่นๆของเหล่าคณาจารย์ผู้ทรงความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังหรือมีคำถามข้อข้องใจในข้อธรรมใดข้อสงสัยในสิ่งลี้ลับหลักการบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายการขอขมาการอุทิศส่วนบุญหรือคำถามเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเชิญคุณคอมเมนต์ถามคำถามเหล่านี้มาได้ข้างล่างเลยค่ะมินตราและทีมงานจะช่วยตอบคำถามที่น่าจะมีสาระและประโยชน์ต่อคนอื่นๆเพื่อเป็นธรรมทานค่ะกรุณากด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสรับฟังคำถามที่ทางเราคัดเลือกจากคอมเมนต์ที่คุณถามมาพร้อมมีคำตอบจากมินตรามาเสนอในวิดีโอตอนต่อไปถ้าคุณชอบคลิปนี้ว่ามีประโยชน์กรุณากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับมินตราและทีมงานด้วยค่ะ